คนที่เขามีปัญหากับคุณอยู่ตอนนี้นะคะ มีเรื่องเป็นคู่กรณีกับคุณเนี่ย จะเกิดอะไรขึ้นกับเขาในระยะเวลาอันใกล้นี้นะคะ ไพ่อัศวินถือดาบหัวตั้งนะคะ เกี่ยวข้องกับกฎหมายการแจ้งความการขึ้นโรงขึ้นศาลนะคะ มีตำรวจมาด้วยผู้พิพากษาตุลาการ โดนตัดสินความผิดโดนกดดันโดนบีบคั้น มีความเครียดสูงนะคะ ไพ่เทมเพอรัสนะคะ เขาจะไปทำบุญกรวดน้ำนะคะ เพื่อให้ตนเองมีชีวิตที่ดีขึ้น เขาต้องการจะปรับเปลี่ยนไปในทางที่ดีนะคะ ใบสรุปนะคะ ไพ่หกดาบหัวกลับ เขาจะต้องแก้ไขปัญหาชีวิตอย่างหนักนะคะ เพราะว่าเขามีเคราะห์กรรม เขาเป็นศัตรูกับคุณ และเขาทำไม่ดีกับคนอื่นด้วยนะคะ มีเจ้ากรรมนายเวรหลายคนทีเดียวค่ะ เขาต้องชดใช้กรรมแก้ไขปัญหาอย่างหนักนะคะ เขาเครียดมากค่ะ ชีวิตเขาค่อนข้างจมดิ่งลงเหวนะคะ และเขาจะแก้ไขปัญหานี้ได้ไหมนะคะ เป็นเป็นหกดาบหัวกลับนะคะ แก้ซ้ำไปซ้ำมา ไพ่ เจ็ดเหรียญนะคะ หัวตั้งก็พอจะแก้ได้อยู่บ้างนะคะ เหมือนเหมือนจะได้เงินจากที่เขาลงทุนลงแรงอะไรไปบ้างแล้วอะค่ะ แล้วก็ The Star นะคะ จะดีขึ้น เก้า เก้าดาบนะคะ หัวกลับ แต่ว่า ถึงแม้เขาจะทำบุญพยายามแก้ปัญหาแล้ว แต่ว่าเคราะห์กรรมนั้นค่อนข้างหนัก เพราะว่าเขาเป็นคนที่ไม่สำนึกความผิดอะค่ะ พอเหมือนกับว่าผ่านไปสักระยะหนึ่งเขาก็ทำความผิดอีก มันก็เลยเกิดเหตุการณ์นั้นขึ้นมาอีก เรื่องไม่ดีขึ้นมาอีกนะคะ ก็ให้คุณเนี่ยเมตตาต่อเขาเถอะค่ะ แผ่เมตตาไปนะคะ ถ้าสงสารเขาก็อโหสิกรรมค่ะ พิมพ์ว่าอโหสิกรรมนะคะ และถ้าเกิดอยากให้ใครได้รับพลังงานเดียวกันก็แชร์ไปให้เขาค่ะ ถ้ากดใจกดติดตามอาจารย์ อาจารย์จะขอบพระคุณอย่างมากนะคะ ขอให้ทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้รอดพ้นจากอุปสรรคปัญหารอดพ้นจากภัยพานศัตรูนะคะ เป็นผู้ชนะตลอดไป แล้วก็ร่ำรวยรุ่งเรือง สุขภาพดีทั้งกายใจทุกภพทุกชาติเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ